1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
วันนี้นะคะเราจะสนทนากับนายแพทย์สุวินัยบุษราคัมวงษ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมระบบประสาทอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะหลังๆหลายปีหลังเนี่ยมันมี ข้อมูลต่างๆบ่อยเหมือนกันเกี่ยวกับเส้นประสาทสมองคู่ที่5คู่ที่7จริงๆมันมีกี่คู่คะ
ครับ ทีนี้เส้นประสาทสมองคนเรามีทั้งหมด12คู่ครับ
อ๋อค่ะ
ครับแต่ว่าที่เจอได้ยินกันบ่อยๆก็จะเป็นเส้นที่5เส้นที่ 7เส้นที่7ก็จะมาที่เรื่องปากเบี้ยวที่เรามาถึงคนปากเบี้ยว
แล้วคู่ที่5คู่ที่ 7ทำไมดังจัง อืม อ่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับส่วนเส้นที่5จะเป็นเส้นที่เกี่ยวกับความรู้สึกก็จะมาเรื่องของเสียวบริเวณใบหน้าแป๊บเหมือนไฟช็อตอะไรอย่างนั้นครับ
อ๋อ อ๋อก็อยู่บนใบหน้าเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วมันมีความสัมพันธ์กันไหมคะ
มันก็คนละเส้นกันนะครับแล้วว่าพยาธิสภาพการเกิดก็จะคนละแบบกันแต่ว่าก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าส่วนใหญ่เส้นประสาทสมองที่อักเสบมักจะหาสาเหตุไม่ค่อยเจอ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ครับ
อืมแล้วมันมักเกิดกับใครมีนัยยะพิเศษกับกลุ่มไหนไหม
ส่วนใหญ่ก็จะเกิดเจอในคนส่วนใหญ่จะในผู้หญิงนะครับอายุเกิน40
อ๋อเหรอคะ
ปีขึ้นไป
วาย
ครับ ก็
อุ้ย
เขาก็อาจจะมักส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเพราะผู้หญิงมีเรื่องของประจำเดือนมีเรื่องของฮอร์โมนนะครับพอมีเรื่องฮอร์โมนไปเกี่ยวข้องก็มักจะมีโรคอื่นได้ง่ายกว่า
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ครับครับ
อืมแล้ว มันจะเกิดหมายถึงว่ามันเริ่มเกิดจากอะไรคะหมายถึงว่า
คืออย่างที่เรียนนะครับส่วนใหญ่
จุดตรงไหนเป็นพิเศษอืม
ส่วนเวลามีการเสียวเดินใบหน้าหรือไม่การแปรเหมือนไฟช็อตอะไรเงี้ยอันแรกที่เราต้องคือพวกนี้จะเป็นบริเวณแก้มบริเวณคางอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่จะ
อืม ค่ะ
ไม่ถึงหน้าผากไม่ถึงตาเท่าไหร่
อ๋อ
ซึ่งถ้าเป็นบริเวณแถวนี้เนี่ยอันหนึ่งที่ต้องดูคือเป็นเรื่องจากฟันหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
ครับเพราะว่าคนที่ปวดฟันคนที่โพรงประสาทในฟันอักเสบก็ทำให้เกิดอาการนี้ได้
คล้ายๆแก้มกับกรามต่ำลงมาใช่ไหมคะ
ขั้นตอนแรก ใช่ใช่ มันถ้าเกิดว่ามีอาการอย่างนี้ก็อาจต้องดูฟันก่อนนะครับว่ามีเรื่องฟันผุมีเรื่องของเหงือกอักเสบมีเรื่องของฟัน เป็นอักเสบอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่าตรวจเลือดฟันแล้วปกติดีแล้วไม่เจออะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตกในกลุ่มที่เรียกว่าเป็นเส้นประสาทสมองเส้นที่5อักเสบ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่เรียนนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะพบหน่อยในคนที่มีความเสี่ยงที่ทำให้เส้นประสาทมันอักเสบได้ง่ายก็จะเป็นพวกคนที่เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมันสูง
อ๋อ
ต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงทำให้เกิดเส้นประสาทอักเสบได้ง่ายกว่าคนปกติ
ค่ะก็คือกลุ่มผู้หญิงที่เป็นเบาหวานความดัน
นะครับ ใช่
มีอ้วนไหมคะ
ก็จะมีส่วนครับเพราะส่วนใหญ่อ้วนก็มักจะมีโรคอยู่แล้วครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วอาการพวกนี้มันเป็นแล้วหายเองไหมมันมีอันตรายขนาดไหน
คือส่วนใหญ่พวกนี้มันเรามักจะบอกว่าเป็นโรครำคาญนะครับเพราะว่ามันไม่อันตรายอะไรไม่ได้ทำให้เป็นอัมพาตไม่ได้ทำให้เป็นอะไรไปแต่ว่ามันจะรำคาญว่าเราจะมีเสียวมีการแปรบางคนก็แบบ
อ๋อ อืม ค่ะ
ทำงานคุยพูดคุยอาจจะไม่สะดวกมีการแปรมีการอะไรขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
บางคนเป็นมากจนถึงขนาดแบบว่าต้องหยุดกิจกรรมทุกอย่างเพราะว่ามันเสียวแปรบมากมันทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะความรุนแรงที่สุดของมันจะเป็นยังไงคะ
คือถ้าคนที่เป็นมากก็คือจะเสียวมากเกร็งน้ำตาไหล ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าอย่างที่เรียนคือมันเป็นไม่ทำให้เกิดอัมพาตไม่ทำให้เกิดอะไร
อ๋อ ค่ะไม่ได้เกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตเลยเหรอคะ
ครับ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเลยครับเพราะเส้นประสาทสมองคู่ที่5เส้นนี้เป็นเส้นที่รับความรู้สึก
อุ๊ยแต่ฟังดู อืม อ๋อ
ไม่ใช่เส้นที่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานของกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นมันจะมีแค่เป็นเรื่องของความรู้สึกที่ผิดปกติไป
อ๋อ ค่ะ
บางคนแค่โดนลมพัดอย่างเงี้ยก็เป็นละ
อุ้ยเหรอคะ
ใช่ฮะเพราะส่วนใหญ่ก็จะมีตัวกระตุ้นเช่นลมพัดหรือว่าไปแตะล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีอาการขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
อุ๊ยแต่ลมพัดนี่มันหลีกเลี่ยงยากมากแล้วมันหายเองไหมคะมันหายเองไหม
ใช่ ไม่ก็เป็นหายนะครับอย่างที่เรียนคือเนื่องจากมันไม่ทราบสาเหตุเพราะบางคนก็อาจจะเป็นเองหายเองได้บางคนก็เป็นไม่รุนแรงก็ทนไหวก็ไม่ต้องทำอะไรแต่ในกรณีนี้เป็นรุนแรงมากก็ต้องมีการใช้ยาช่วย
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะไปหาคุณหมอ
ครับ
ก็ ไม่หายขาดเหมือนกันเหรอคะ
ก็จะประมาณ 30% ก็จะหายขาดได้แต่ว่าที่เหลือก็อาจจะ
น้อยจัง <laughs>
ก็อย่างที่เรียนนะครับเนื่องจากเราไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไรเพราะจริงๆมันการรักษาก็เลยจะยากนิดนึงครับ
อ๋อ ค่ะมันทำให้หน้าตาบิดเบี้ยวอ่าละ
ตอนที่
ผิดปกติไหม
เวลาเรามีอาการเสียวแป๊บนี้เราอาจบางคนก็อาจจะแบบหวีตายิง
อ่า
ขมิบอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันไม่ได้ถาวรคือพอเสียวหายไปมันก็กลับมาเป็นปกติ
ค่ะ
ครับ
พวกนี้นี่คืออย่างนี้นี่มันดูฟังดูมันก็ใกล้ๆกับ ประสาทเส้นประสาทเส้นที่เจ็ดไหมคะเพราะปากมันก็เบี้ยวๆเหมือนกัน
แต่ว่าเส้นประสาทที่7นี่มันคือเบี้ยวมันจะเบี้ยวไปเลยครับมันจะไม่กลับมาปกติคือช่วงที่เป็นคือถ้าเป็นเรื่องของเส้นประสาทสมองเส้นที่5เนี่ยพออาการเสียวหายไปมันก็จะกลับมาเป็นปกติแต่เส้นประสาทสมองเส้นที่7เนี่ยพอปากมันเบี้ยวไปแล้วมันก็จะเป็นอยู่นานสักระยะหนึ่งกว่าจะหายครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อไม่เกี่ยวกับไวรัสอะไรต่างๆเลยนะคะ
ก็ คือมันมีหลายทฤษฎีนะครับแต่ว่าบางทฤษฎีก็บอกว่าเกิดจากเชื้อไวรัสบางทฤษฎีก็เกิดเนื่องจากว่าเส้นเลือดที่อยู่แถวนั้นมันไปกดเบียดกับเส้นประสาท
ค่ะ อืม ค่ะ
มาอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็ หลากหลายนะครับแต่ก็ยังจริงๆก็ยังไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรแน่นอนสมัยก่อนเราเคยมีการผ่าตัดไปตัดเอาเส้นเลือดที่มันอยู่ใกล้เคียงแถวนั้นออกไปเพื่อให้มันไม่ไปกดไปเบียดก็
ค่ะ อ่า
บางคนก็หายบางคนก็ไม่หายครับ
ดีไหมคะ อ๋อเพราะว่าเห็นบางท่านเนี่ยคือมันจะเหมือนกับ
ครับ
คล้ายๆพาร์กินสันหน่อยๆนะมีกระตุกมี เบี้ยวมีสั่นอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
พวกนี้มันจะมาด้วยกันไหมคะ
ก็แล้วแต่
ต่างคนต่างมา
ใช่ทางไปทางมาครับเพราะว่าพยาธิสภาพมันอยู่คนละอันกันอย่าง
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเป็นพาร์กินสันก็จะพยาธิสภาพอยู่ที่สมองเลยอันนี้จะเป็นที่เป็นประสาทอยู่ภายนอกแล้ว
ค่ะ มีใครโชคดีเป็นแบบสองเส้นเลยที่เป็นปัญหาไหมคะ
ก็มีได้นะครับก็เป็นได้แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นสองเส้นเรามักจะต้องนึกถึงโรคอื่นละเพราะว่าโอกาสที่จะเป็นสองเส้นพร้อมกันมันจะยากแต่ถ้าจะเป็นสองเส้นรวมกันต้องนึกถึงพยาธิสภาพที่บริเวณเยื่อหุ้มสมอง
อ๋อ ค่ะ
ว่ามีอะไรหรือเปล่าเป็นเรื่องของการเยื่อหุ้มสมองอักเสบอะไรหรือเปล่าหนึ่งโดนได้หลายเส้นพร้อมกัน
ค่ะ
ครับ
การออกกำลังกายรับประทานอาหารหรืออะไรการดูแลสุขภาพมันช่วยอะไรบ้างไหม
ก็ มันก็ช่วยได้บ้างอย่างที่เรียนนะครับคือพวกนี้มันไม่ทราบสาเหตุเกิดจากอะไรเพราะนั้นเกิดว่าเราก็คิดว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรง
อ๋อ เลยไม่รู้จะแก้ไง ค่ะ
เราพักผ่อนเต็มที่เราไม่ได้เครียดมากอะไรมากโอกาสที่เกิดมันก็น่าจะน้อยลงอะไรเงี้ยครับ
ว่าปัจจุบันนี้คนเป็นเยอะไหมคะ
ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับบางคนเป็นมากจนไม่ไหวคือการรักษาเนี่ยส่วนใหญ่คือแค่ให้กินยาแล้วก็หลีกเลี่ยงตัวที่กระตุ้นซึ่งคนไข้แต่ละคนก็อาจจะตัวกระตุ้นไม่เหมือนกันบางคนโดนลมเป็นบางคน
อืม อ๋อ ค่ะ
ล้างหน้าเป็นคนเกาเป็นอะไรอย่างนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงตรงนั้นแต่ในรายที่เป็นมากจริงก็ต้องมีการทำที่เรียกว่า
ค่ะ
ฉีดยาให้เส้นประสาทเส้นนั้นมันเสื่อมไปเลย
อ๋อ
มันชาไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เสียวไม่อะไรแต่ว่า
อ๋อ อ่า
ผลข้างเคียงตามมาก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกมันเสียไปหน้ามันจะชา
ก็ไม่ดีนะ อืมนั่นน่ะสิ
ครับ
นะคะก็ โหเลยไม่รู้จะถามต่อยังไงและไม่รู้จะรักษายังไง
<laughs> ก็
เราควรจะสังเกตอะไรที่ว่ามันจะเป็น เส้นประสาทสองเส้นนี้ที่เป็นปัญหาเนี่ยค่ะที่จะไปหาหมอเนี่ย
มัน ก็อย่างแรกนะครับก็คือดูว่าเรามีโรคประจำตัวหรือเปล่าก็การเช็คสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญถ้าเกิดเราไปเช็คสุขภาพดูเรามีเบาหวานมีความดันหรือเปล่าพวกนี้ก็ต้องคุมให้ดีถ้าเราคุมพวกนี้ดีโอกาสที่เป็นก็จะน้อยลง
ค่ะ อ๋อ อืม
อันที่สองก็คือการออกกำลังกายการพักผ่อนถ้าเราออกกำลังกายได้สม่ำเสมอพักผ่อนได้เต็มที่ก็โรคนี้ก็น่าจะไม่มาเจอกับเราครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ฟังแล้วก็ต้องระวังไว้เหมือนกัน
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิกวันนี้นะคะเป็นการตอบคำถามที่มีเพื่อนสมาชิกสอบถามมานะคะดิฉันก็เลยแถมเส้นที่7ไปด้วยเพราะว่ามันมีชื่อเสียงพอๆกันนะคะ ก็การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะการออกกำลังกายก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยได้ ใน ดิฉันว่าเกือบจะทุกโรคภัยไข้เจ็บนะคะถ้าแข็งแรงแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ง่ายขึ้นนะคะติดตาม1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิกได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังบ่าย 2 โมงนะคะ
1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก